สุขสบายดีพี่น้องสบายดีตอนสวย อ่า แน่มาแบบมาเห็นนางจ่อย สาวจ่อย สาวจ่อยมาพี่ สาวจ่อยมาอยู่มุมพี่อีกแล้วพี่น้อง
ซอยเพิ่น
อ่าพากันดูพากันขยันแท้นี่นะ
สบายดีพี่น้อง
เวลามืดได้นะครับ
สี่ห้ามื้อแล้วติเฮ้ย
สาม นั่งกันมาสาม
สามได้สาวจ่อย สาม
พี่น้อง
พากันไปซื้ออันนะมันกัดมือพากันไปซื้อสุกมือมาไว้
อืม
คือคนเรียก
เหตุปูนเขากะ ต้องซื้อถุงปูน
อา
ศพมือปูนแล้ววะ
เที่ยวแต่ล่างมือมันมือมันแห้งเนาะ
อ้าว
นั่งมาจ้า
นางมาทั้งมาได้หัวเฮ่อเฮ่อเฮ่ออยู่
มา เอ้ยมาคุณเช้าวันนี้
อืม
เดี๋ยวควันมันเก่า มา มาน่ากวดถูเลย
<laughs> โอ้พากันเก่งเนาะเฮ้ยเนาะผสมเอง
มือละสองสามนี่แหละแต่พากันอยาก
ได้มือละจะก่อน ได้มือละจะก่อน
สี่หาสิบอย่างไร
มือละสี่ห้าสิบผู้โอ้คือเก่งครับวะ
ถ้าผสมเนี่ยเทือนี่เทือนี่ก็ได้ประมาณเก้าก้อน
เจ้าก่อนวะ
แม่น
อืม
เก้าปลายก้อนได้
มันคือแห้งไวแท้มือละสี่ห้าสิบผู้
อันมันบริแหงเอื้อนมันหมาเป็นนะคะก็จับออกจากแบบได้
เออ มันคือก่อนหน่อยแท้มันคือบอกหน่อยใช่ปะ
อันนี้หางมันตัน
อามาจะใช้บอกแม่มันนะ
มันสั่ง
เออ ตะกี้เห็นแต่อันเขาเสาลำเสาหลังตะกี้ก็ตีเอาแบบนี้แหละ
หักมือมือ
ก็ ก่อเฮือนอันอันน่ะตะกี้นะ
แผ่ลังเอ้ย เจ็บ
พี่น้องอันนี้กำลังผสมปูนสมทรายนี่เด้เพิ่นซุเพิ่นดูได้ผู้
ที่ที่ไปใช้
เฮ็ดเองตีเอง อันโตก่อแล้วนะซื้อแม่นบ่
แม่น
เออโตก่อแล้วนี่ซื้อพี่น้องอันนี้นะ อันนี้เฮ็ดเอง อ่าตัวดูเลยเนาะ ก็พอเด้อก็จะบ่มีเวลาไปเล่นเนาะ
อากาศหนาว
อากาศดีเฮ็ดเวียกก็บ่เมื่อย ลาบ่าวเฮ็ดทั้งได้ซะเดียวนี่นะ
เราไปวัดวัดแล้วเนี่ย
ฮะ
เราไปวัดแล้ว
ไปวัด วัดใช่นะ
เราก็อยู่เนี่ย
เออ
ได้ผลงาน ได้เลยให้ตามแจกดีใจ พากันเห็ดสองมือก็ซ้ำแตกอันนี้
ลองมือ
กระซ้ำแตกแหละมันเป็นหยังจังแตก
ขอมันแห้งแตก
เป็นเป็นคนตี
เคาะแห้ง
พอตีขอมันแห้งมาแตกแตกสามสี่บอล
ว่าให้ใต้ไพ่
อันอันตีไว้นี่สิอ้อมเอาจนเบิดแม่นบ่
อืมมันสิได้อยู่
ไม่เฮ็ดเองมันก็ได้ละว่าเพื่อ
ถ้าว่าเป็น สามสิบปีเพิ่นสิแล้ว
ไปสิฮอดร้อยบ่ร้อยก้อน
โอ้ยเดี๋ยวมือละห้าสิบจอยสองมือก็ร้อยเลย
บ่บ่อันนั้นบ่คงที่เลย เอามือเข้าเมื่อยเข้าเวลาเขาก็บ่เฮ็ดหั้นนะ
อืม
เจ็บเอว
ถ้าผู้ชายน่ะสิได้หลายกว่ากัน
อืม
ไปให้ได้ใหญ่อันนี้
แปดร้อย
ฮะ
แปดร้อย
แปดร้อย ที่ว่า
อยู่ปากซองผู้ใดเอ้ยถามเขาเท่าใดแปดร้อยค่ะวะ
ที่ว่า ที่ว่าห้าร้อยอ่ะฉันโห
แปดร้อยให้จอยแปดร้อยแห้งไรกว่าห้าร้อยแล้วว่ะ
แปดร้อยพี่น้อง
ยังอันอันบอกตัวไปไล่ก็มี
นี่
เฮ็ดยากตัวไหนเอ่ย
อันนี้นะไล่อันนี้นะ
สิเอาไปใส่ไซลายดิ มันบ่ได้ก่อเฮือนมันคือสิใส่ลาย
ใส่ช่องมัน
หนักหนัก
ใส่ช่องอันนั้นมันได้ใส่ช่องได้
<laughs> อุ้ยเก่งขนาดมึงดูพี่น้อง <laughs> ดูขนาดประเจดกำแพงอ้อมเพื่อนเพื่อโลดผู้ ป้าบัดนี้แล้วสิบกล้าเข้า
ขโมยวะ
กูสิได้ได้อยู่แต่บ่ได้ไปเล่นไสบัดนี้เอื้อยมีแต่หมู่สิมาเล่นนำ
มันเลยมันหลับไม่ไหวเพราะ
เอ๊ะใส่ส่งคือกันอีก
อืม
ตัวตรงกันเลย
บ่ เดี๋ยวนี้ซื้อใส่แต่ส่งสร้างได้เพราะว่าเที่ยวไปไทยดูแล้วได้ส่งสร้างมาหลาย สี่หาโต
ต้นละร้อยเนาะ
ซื้ออยู่อันหมุกนะร้อยเศร้า
เขาว่านุ่งมวนนะครับ
นุ่งมวนหั่นแหละ
แม่นมันอันนะมันบางมันเย็น
มือมือไปอันมือซื้อนี่ก็ซื้อมาหาโต
ป๊าดโธ่
ปันปลาดำตัวหนึ่งแล้วก็หายน้องบูมนำ
ยังนอนมวน อากาศดี
ยังคือคนไปคนมามันยังบ่เข้ากันอยู่
เข้ากัน
มาแล้วบ่เท่าเห็ดสิเบิดนะทรายมันก่อนอยู่หลุม
แข็งได้นะ
พี่น้องพี่น้อง
อืม
เบิ่งแน่คนเสือสีผ้านี่มาสร้างภาพ <laughs> อี
เออ พออันกันว่ากันต่อกันอยู่ทั้งหกจะต่อกันหนึ่งว่าในกามันบอกว่านั่นบอก
ดู
มันนั่นเด็บ
แม่นบ่บ่แม่นเห็นกล้องคอยเลยอยากมาเข้ากล้องวะนี่
เออเออกับแม่คือกันนะ
ทิพย์ บังดูนี่ แต่งโตเนี่ยบ่เคบ่คือคนเฮ็ดงานนะนี่
เออแม่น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 แต่เขาก็ เออ
ภาพเลย
เออ หน่อไม้เอ็นสร้างคือบ่เห็นออกออกบ่ห้องโตนะ
ว่านเฮาแกงล่ะ
ออกหน่อเดียวอันนี้นะ
อันนั้นของผมได้หรือแต่สักพักนึง
ออกหนอนึงเฮากะหักแหนงเนืองมัน
เออโหด ถ้าเอาน่ะไปทม พวกบ่โหดหลายบ่
อันนั้นของล่างอ่ะ
ของเราโหดหลาย
อืม
เนาะ
พญาอยู่ของเราป้า
เออ
พอเราบอกแกกินว่า
เออ <laughs> เราก็แก้คือกัน
สำนึกป้า
อ่ะชวนมาลูกชวนมาเออ นี่บ่ได้ปรุงดอกนี่เอาอันมันกุ้งกดนะ
พอดีถึง
หินมาซื้อมาเห็นหยังสะหินนี่
สิเห็ดแน่ เห็ดกำแพงเหรอ นั่งได้ปะ
อ่าแล้วเห็นอะไรเททับหนามันนะเทมทาลังมันนะ
แม่แม่
เออ
เทถับรางมันเมื่อกี้ว่าสิเทกลางมันมันผ่าแห้งยัน ยันงวดเป็ดเผาเลย อันนั้นในงวดเป็ดเลืยผ่า
อ ม
เออเทแต่ทางเทิงธรรมดาเทหลุมนั่นจะแข็งเนาะ แค่กลางมันเดมจะแข็ง
จังว่า
เป็นได้ได้แล้ว
เพิ่นได้ผัวสร้าง <laughs> เฮือนเปลี่ยนไปเบิดเนาะ
อืม
โอ
เออกันแล้วกันเลย
้เสาทางหน้ากระแตงอย่างคัก
ใครแน่จังหน่อย
แล้วแล้วอัน ห้องอยู่เทิงนะ
ยัง
อ้าว
มันเบิดเอาวางให้ผัดอันนั่งนั้นเราเสียเด้เลยเคอะเคอะเครื่องไรเลยรับหาเงินสักก้อน
อืม เอ อ
ยังเงินเจ็ดแปดแผ่นนี่แหละนั่ง
เอาใหม่ยังหาแอมนะล่ะจ๊ะ
แอบนะ
อ่ะ
เอา ยังก็
กำลังเอา
บออัน ยังนานๆน่ะนะ
เออยิบซ้ำ
เออมิกซับโอแอนเอ็มหองนะแล้วแล้วหอืงนะหากยังแต่
อ ม ตีเพดาน
ที่เพดานเพดานทางนี้ยังยังขางนี่ยังเจ็ดแผ่น
อืม
เลยนั่งกันนะรัสเซียเด้
อืม นางควัน
นางควรรัสเซียเลยมันเครื่องของไรแล้วอย่าซะ
อืม ช่วงเห็ดอัน กำลังอันแอมห้องตีเพดานบัดมีคนเสีย
แม่ แม่แม่
ก็เลยหยุด
ก็เลยหยุดหยุดแล้วหยุดยาวแล้วไปทำงานซะ
อืม
มาจะเห็ดไม่เหรอ และ
เราดูอะไรเนาะละบ่าวเนาะ
โอ้ย
ไปเหตุงานอีกเลย
หาเงินเถาละกัน อยู่ซื้อกะ ความแห้งยัง อะไรที่กิน
อิหยังอัน
พ่อ
ผสมน้ำเท่านี้เบิดเท่านี้อันนี้หรือสิเอาน้ำใส่อีก
อืม
พ่อบ่น่ะ
จักแล้วเฮาก็บ่
ฮะ
พ่อบ่บ่อันทำนักจ่อย
เคย
พอดีทำนี่
แม่นติเฮ้ย
พอดีเฮ้ย พลังมันเตรียมตียากเลย
แม่นติ
อืม
แบบนี้เขาเฮ็ดนะ
อืม
พงๆแนวนี้
อืม จะแซ่บเลย ทุกทิศพาย
อันนี้เด้อเฮ้ยเฮ็ดมึงดูเอ้าสาวจ่อยนี่เคยบ่
ว่า
มันเคยได้แต่จะมาเห็นน้ำมือทิพย์อยู่แล้ว
มาเฮียน มาเฮียนเห็ดสอนกัน
ให้สภาเฮ็ดนะ
อืม อืม
ไม่ขีบมาแล้วเห็ดละกะ
อืม
พงๆแนวนี้เฮ้ยทีบ
ต้น
อืม
ตอนนั้นบ่ได้กะถูกไม้กะลองไปลองไปเห็ดลองเห็ดไปเสียงไปเลย
อื ม
มันเปียกแล้วเอาบ่ได้ด้วย
เออตอนนั้นบ่ได้กะอันถูกไม้
อืม
เอาเปลี่ยนไม้บาดนี่ ที่กะใส่ใส่ลายมันบ่มัน
อืม
โอ้ยใส่ปูนหลายแล้วมันจังมันใส่หลายนะมันแตกไว
กะเจ้ามันบ่มัน ตะกี้ก็ใส่ใส่ลายบาดนี่นะเขามันบ่ได้เห็ดใส่ปูนลายบาด
ก็แม่นหั่นแหละ
เปลี่ยนเฮาก็เสียนหาเด้
เห็นบ่อัน บริษัทได้ใส่อันทรายหลายนะมันยังผุไว
แม่นแม่นแม่นแล้วก็สิ
เขาใส่หินบดน้ำใด เขาใส่หินบดน้ำเห็นบ่นั่นน่ะของเขามันต่างกันกับเฮา
มันนักมันย่อบ่ขึ้นผู้หญิงเนาะ
น้ำนักนะ
ถ้าไปใส่หินให้กระทักน้ำ
เขาว่าใส่หินบดมันจะงามันจะมันนี่นะนี่
แม่นแม่นมันจังหมันแม่นแม่นแม่น
อืมแม่เห็นบทเลย
มันนัก
คันพวกใดที่
บ้านนี้อันนี้เฮาบ่คันคันมันตันเดี๋ยวสิมันสิแข็งหันได้นั่ง แต่ว่า
พวกใดที่เขาตีบอกขายเขาเอามาปนได้เผื่ออยากให้มันลูกค้าติดใจเด้
อัน อันนี้ก็เฮ็ดคือกันหากะเฮาก็ อันลองเบิ่งนะเขาว่าในนี่เฮาก็ลองเบิ่งมันตามคลิปของเขาได้นั่ง
เบิ่งซาวจอยพี่เนาะ
ตามคลิปเขาได้เลย
โอ้ยเปียกปวดเลย
เรียกว่า
บ่
เปียกซะบ่น่ะ
เสียว่าซ้ำ
ป้าสำนี้ยังจะเปียกโพก
ซ้ำนี่แหละ
มันเลย
ว่าถูกบ่จะเคย
เป็นลมเลย
บ้านเนี่ยก็เจ้าเมื่อย นี่เป็นดิไซน์
อันนี้แล้วไง อุ้ยฮุบกับบ่นะ
บ้านเลยถ้าเน้นพัดตัวหน่อย
อืม
เออจะเป็นได้ยังไง
โอ้เนาะใส่กำลังแห้งมุดลูกแท้เลย
โอ้ยเก่งมันแหละ
ก็เลยให้คณะผสม
ใครเนี่ยซะจ่อยแล้วบ่มีมดลูก
อืม
ฮีเฮ้ยแต่บ่มีมดลูกเนาะ
ที่ว่า ที่ว่าอันย่อได้เห็ดบัวได้เห็ดตะบัวเนี่ยได้เจ้างามๆไม่ใช่เลยนะ
อืม โอ้โห
ไหวใช่
หักละสองก้อน
ส่วนหนึ่งแหละอันมันแตกเห็นแล้วมันแตกกันเลยมันนัก
ฮุบบ่ได้เนาะคะใส่ถุงมือเนาะ
มันนักคันเด็ก นี่มันใต้มันก็ถั่ว
อ้าวอันนี้อีกบ่เฮ้ย เออ หลายแบบกันเนาะ
จ่อยกัน
ใส่เลย
ลองไปลองที่ลองถึงราคาเห็นไหม
อืมดีเลยค่ะ
แกงหน่อไม้บ่หน่อเป็นใหญ่หรือบ่
อืม
ตลาดมาถึงซื้อเอากันบ่ซื้อเอา
ตลาดมายังมันสวยมันบ่มาได้
เอาบ่มาไปแม่เขาเพื่อนมาบ่หมดเลย
ก็สิเพนแหละ สิซื้อเอาหยัง
เอาจะนั่ง
ยานางอยู่เฮือนเฮามี
เออนั่งจะนั่งเนี่ย
ให้สาวจ่อยย่างไปเอาน้ำอีลอย
โน่เดียว
ยังปกปก
โน่เดียวมันแตกโน่ตัวนั้นแหละ
แล้วแล้วเนาะ
คันเฮาตีแหนนก็ดีเอ้ยมันจังบ่อันนั้น
อืม
โยก
เปียกกับไรอีกเปียก
แห้งแล้วก็
พอบ่
อืม
ถั่วแล้ว
ที่จริงมันจะอันหยังก็ต้องใส่น้ำมันลีนใช่บ่เอ้ย
ตั้งแม่ถั่วได้ไหม
จังว่าแล้วเฮาก็บ่เคย
มันหมุนนะมันลิ้น
เพราะว่า
เฮาก็เห็นแต่สาวหล่ำกับสาวหลังตีตะกี้กับข้าวอุ่น
อืมใช่
แต่ข้าวตะกี้เนาะ
อ่าจักแล้วอยากเถื่อ อ่าที่โตเป็นละเมื่อวันเลย
ล่างนะ
มันคือนักเลย
บ่มันติด มันเป็นปูน
นักเลยเฮ้ย นักนัก
มันมีเสื้อลงมาหน่อยดิ
ได้ก้อนหนึ่งเลยพี่น้อง
มันบ่มีเครื่องสุกบ่มีเห็ดมีฮ้อนเสียบเห็ดเนาะบ่อยากแกงปานนั้นบ่แซ่บ
เฮ็ดอันนั้นเด้เฮ็ดอันนั้นเอาอันนี้
ถึงนู้นน่ะ
เออเฮ็ดตรงนู้นน่ะก็มันหักบ่มีอันนั้นแหละบ่มี
อืม
มีบักอื้อใส่บักอื้อจักหน่อยมันนัวบ่
แม่นอื้อ
เออแม่ปัดสั่งแม่บ่ได้มาตัดเอาให้เนาะ เอาแล้วก็จู บ้านก็เมื่อหน้าซะ บ้านไปเมื่อหน้า จะมาแก้คนยางไปจู
ถ้าผู้ชายน่ะสิแหน่นกว่านี้เอื้อย
ของบ่ปูอันน่ะยาวๆแล้วเอามาตีมาตีแป้น
แฟนบ่
อืมแป้นมาปงไว้เวลาเขา อะไรแล้วเขาก็มาเอาออกเอาออก
มันบ่มีเป๊ะเลยเก็บตัวนี้แล้วเอามาแต่หน้าเนี่ย
เขาเอาแต่แบบมันประมาณหาสิบนะเอื้อยเขาหาเก็บมาแถวอันเขาจะเห็น
จะเห็นแล้ว
อืมอืมเก็บเอาเศษตัวนี้ไปกู
โอ้โหชัดนะ
เขาคิดว่าเขาเห็ดบ่เห็ดหลายหั่นนะ
เอออยากถือเอาแล้วไปใส่นะหาสิ
เห็ดบ่ไหวฮะ
เอาปูนน่ะแมวใส่มาหินแมวใส่หินจะก่อนจะละลาย
เออ บ่
นะมันก็เจ็บเห็น
น่ะเนาะมันก็โอเคอยู่นะ หิทรายอยากลายบ่
พอดีแหละ
พอนะ
พ่อใหญ่แล้วว่า
ให้เบิ่งให้ชมนะพี่น้อง
สอบใหญ่มันไม่ได้แปดสิบเรา
<laughs> วิธีตีบอก
โอ้
มันไม่ได้แปดสิบสอบ
สิขอจบคลิปก่อนเด้อฝาก
ว่าไปเลย
โอ้
กดไลค์กดแชร์พี่น้องพบๆกันคลิปหน้าสบายดี